อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจและข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะคนฟังคะเป็นข่าวของพวกเราชาวสงขลาที่อยากให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลอัปเดตนะคะโดยจังหวัดสงขลาเดินหน้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านการดำรงชีพโดยเฉพาะการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยซึ่งประชาชนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะคะตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินและก็หลักเกณฑ์ต่างๆซึ่งขณะนี้นะคะขั้นตอนการดำเนินการอยู่ในช่วงของ การส่งข้อมูลไปให้ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะคะโดยตรงค่ะสำหรับตอนนี้จังหวัดนะคะจะเป็นผู้พิจารณาให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือเสนอขอขยายวงเงินไปยังกระทรวงบัญชีกลางส่วนพื้นที่หาดใหญ่อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายยังคงสำรวจอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะนะคะเพราะฉะนั้นประชาชนพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะจะได้หรือไม่ได้แล้วจะได้ประมาณเท่าไหร่ก็รอลุ้นกันนะคะสายด่วน1784ค่ะต่อกันที่ข่าวที่2สำหรับในเช้าวันนี้นะคะคนฟังคะก่อนวันเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่8 กุมภาพันธ์นะคะทาง ประชาชนนะคะจะได้รับสิทธิ์เอกสารนะคะส่งมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยคุณได้รับหรือยังนะคะจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาได้ส่งข้อมูลรายละเอียด paper มาให้เราได้รับทราบว่าเรามีสิทธิ์ออกเสียงนะคะลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาเราอำเภอหาดใหญ่เราอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ในบัตรประชาชนในทะเบียนบ้านของเราเราเป็นผู้ใช้สิทธิ์ลำดับที่เท่าไหร่จะส่งเอกสารมาให้2ใบเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์และเชิญชวนว่าอาทิตย์ที่8กุมภาพันธ์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เรามีรายชื่ออยู่ค่ะนะคะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้งค่ะปิดท้าย Indie Society ด้วยอีกหนึ่งข่าว ท้องถิ่นที่น่าสนใจนะคะคนฟังคะสำหรับในเช้าวันนี้ค่ะใครที่ ฟังข้อมูลอยู่ในช่วงชั่วโมงนี้นะคะเรามีรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับคนฟังที่ตั้งใจจะฟังรายละเอียดต่างๆนะคะให้กับทุกๆคนได้รับทราบกันนะคะมี ข่าวของธนาคารรีไซเคิลเทศบาลเมืองคอหงค่ะเชิญชวนพี่น้องชาวคอหงและประชาชนทั่วไปนำขยะรีไซเคิลมาฝากที่ธนาคารขยะรีไซเคิลเทศบาลเมืองคอหงโดยนำมาฝากที่ห้องธนาคารรีไซเคิลนะคะตั้งแต่ 9:30 น.ถึง 15 น.ค่ะและนี่เป็นข่าวสารที่หยิบมานำเสนอสำหรับคนฟังในเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายเท่านั้นนะคะย้ำว่าเท่านั้นมีข้อเสนอราคาพิเศษใครที่ฟังอยู่ติดต่อได้เลยวันนี้ค่ะ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
Indie Society.
สนับสนุนช่วง Indie Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาโปรโมชั่น 3 หลังสุดท้ายราคาพิเศษสนใจติดต่อ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society FM. Happy New Year's 2026. Indie FM. Happy New Year 2020.
ผลิตรายการโดย ID Radio Group.
FM 107 hatyai.